ครับสวัสดีครับคลิปนี้เราก็มาต่อกันในส่วนการทำเมโลดี้นะคลิปที่แล้วเนี่ยเรา ได้สร้างคอร์ดแล้วก็ทำโครงสร้างเพลงไว้แล้ว เรามาเริ่มจากการสร้าง track ขึ้นมานะไปที่ track นะครับ เลือก new track นะครับหรือจะมาที่ เครื่องหมายบวกตรงนี้ก็ได้มันก็เขียนว่า new track เหมือนกันนะครับ เราก็เลือก software instrument ขึ้นมานะเพื่อจะสร้างในส่วนของ MIDI track แล้วเลือกดนตรีหรือ เราจะมาที่ track เดิมแล้วก็ มาเลือกในส่วนของการ Copy นะฮะ New Track นะฮะที่คล้ายๆสำเนาตรงนี้นะครับซึ่งมันจะเอาตัว ค่า Setting ที่เราตั้งไว้เนี่ยมาด้วยนะฮะ ลองคลิกดูก็ได้นะครับ มันก็ จะเลือก track นี้ขึ้นมาพร้อมค่า Setting ต่างๆที่เราได้เลือกไว้ใน track นี้ที่เราได้ตั้งค่าไว้แล้ว นะครับเราก็มาเลือก ในส่วนของ เครื่องดนตรีที่มัน อาจจะให้เสียงที่แตกต่างกันนะฮะ อาจจะมาเลือกเป็นชนิด ตัวนี้ขึ้นมาก็ได้นะครับมันจะได้ไม่เหมือนกันแล้วเราก็ไปเปิด หน้าของ คีย์บอร์ดขึ้นมานะฮะ ไปที่แป้นพิมพ์อย่างนี้นะครับ นะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ C major scale นะฮะ เพราะงั้นเราก็สามารถที่จะเล่น C major scale นะครับเล่นใน ส่วนของแป้นสีขาวๆเนี่ย ได้นะฮะโดยที่ มันจะไม่เพี้ยนเพราะว่ามันอยู่ตอนนี้มันเราเล่นอยู่ใน C major scale ซึ่งคอร์ดที่เราทำไว้ มันอยู่ในของคีย์นี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มจากการ เล่นแล้วก็หาไอเดียนะครับ โดยที่เรามาเปิด ในส่วนของ loop นะฮะซึ่ง loop ตรงนี้เรา สามารถที่จะเปิดปิดได้2ที่ก็คือจะมาที่แถบเทาๆนี้ก็ได้นะครับมาคลิกตรงนี้มันก็จะเปิดให้ แล้วก็ มันก็สามารถยืดหดนะเล้งได้นะว่าจะเอาตรงไหนได้นะครับ แล้วก็เป็นรูปมือเราสามารถเคลื่อนมันได้นะเคลื่อนย้ายมันได้นะ อยู่ที่ตรงไหนได้นี่เราจะมาเริ่มจากท่อนที่1ก่อนนะครับเพื่อ จะมาหาไอเดียในท่อนที่1นะ intro เราค่อยทำที่หลังก็ได้นะครับ แล้วก็เราก็อย่าลืมเปิดในส่วนของ metronome นะเวลาเราอัด นี้เราก็มาเริ่มจากการที่ให้เล่น playback ในส่วนของ ท่อนที่1แล้วก็ เราก็อัดนะฮะแล้วก็เล่นเมโลดี้ตามไปนะครับว่า เรา อยากจะได้เมโลดี้แบบไหนนะครับ เดี๋ยวลองฟังแล้วก็ลองเล่นดูก่อนนะครับ ตอนนี้เราได้คร่าวๆนะเราลองอัดฟังดูก่อนก็ได้นะครับ โดยเรากดที่ตัว R นะครับแล้วก็ มันก็จะนับให้นะฮะ1ห้องนะฮะก็คือ1 2 3 4แล้วก็จะเข้าอัดที่ห้องที่9นะครับ เรากดตัว R เลยครับ นะครับ ลองฟังดูครับ นะครับตัว <coughs> โทษนะนี่เราได้เมโลดี้คร่าวๆแล้วเราก็ ปิดตัวคีย์บอร์ดไปก่อนนะครับ เราอาจจะมาตกแต่งมันสักหน่อยให้มัน นะครับ เราฟังดูแล้วเรา พอได้อยู่นะครับเราก็ อาจจะเอาไว้อย่างนี้ก่อนนะ เหมือนกับว่ามัน ตอนมันขึ้นเหมือนมันเยอะไปนะเอาไม่เยอะอย่างนี้ก็ได้นะครับ มัน เราลองฮัมไปดูก็ได้นะครับว่าโอเคไหม ตาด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 า ดาดาดาดิดาดิดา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 ดิโด ดูดูเดดูดูดูดิเดดิเดดา ฮูโฮเดโดโดเดดูดาดา ดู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 ดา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  นะครับ คือคอร์ดชุดนี้เป็นคอร์ดที่ พื้นฐานแล้วก็มันเล่นกันมานานแล้วเพราะฉะนั้นมันเป็นมีเพลงเป็นล้านๆเพลงที่เราฟังแล้วจะมีคอร์ดแบบนี้เพราะฉะนั้น พอเราฟังแล้วมันรู้สึกว่า เฮ้ยมันเหมือนเพลงอะไรสักอย่างอะไรประมาณนี้ มันก็เราก็ต้องหา อะไรใหม่ๆนะครับมันต่อไปซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ท้าทายนะฮะว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้มันใหม่ๆโดยที่นะครับ เราก็มาเล่นกับในส่วนของตัวสัดส่วนโน้ตนี่แหละครับว่ามันเป็นตัวดำ นะครับเป็นคาเบ็ด1ชั้น2ชั้นเหมือนที่เราบอกกันไปนะครับ แล้วก็ เราก็หาสัดส่วนว่าตรงนี้ยาวสั้นยาวสั้นอะไรเงี้ยนะครับเขาเรียกว่ามันเป็น โมทีฟนะของเพลงนะ หรือถ้าเรามองแบบ เป็นสัดส่วน โน้ตเป็นกรุ๊ปก็ได้นะครับเป็นจังหวะเราถ้าเราไม่เข้าใจเราอาจจะฮัมอย่างเงี้ยครับจึ๊บจึ๊บอะไรเงี้ยนะครับดีดีดีดาดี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 ดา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 อะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า มันอาจจะคอร์ดเดียวกันนะฮะอาจจะคอร์ดเดียวกันแล้วก็ ทางเดินคอร์ดชุดเดียวกันแต่เราถ้าเรามาเล่นในส่วนของ จังหวะนะฮะจังหวะ สัดส่วนโน้ตนะครับ เกี่ยวกับเป็น motif นะฮะเอามาใช้นะครับมันก็จะทำให้เพลงเนี่ยมันแตกต่างกันได้นะครับ งั้นเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาดูอีกวิธีหนึ่งนะครับในการเขียน เมโลดี้นะครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ